ผมเอาวิชาที่ลงพื้นที่ปรึกษาคนรู้ แล้วก็ไปปฏิบัติมาเล่าสู่กันฟังเป็นประโยชน์นะครับ ก็ถ้าชอบแล้วรบกวนกดแชร์แล้วก็กด subscribe ในช่องผมให้ด้วยนะครับ ช่องเถื่อนอสังหานะครับ หลังจากที่ผมมีโอกาสได้ไปสัมผัสไปลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยครับจับใจความสำคัญได้ว่าแนวคิดอ่ะมันจะคล้ายๆกันแทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยมันคืออะไร เราก็ไปประยุกต์ใช้ให้ให้เหมาะสมแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้หลักๆที่ผมจะพูดจะเป็นคอนโดนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ที่คนอยากจะมาลงทุนกันผมยืนยันนะครับทุกเรื่องการทำธุรกิจมันไม่ยากที่มันยากและมันเสี่ยงเพราะเราไม่รู้แต่ถ้าเราศึกษาแล้วเราไปสัมผัสไปลงพื้นที่ไปดูหน้างานเรารู้เพิ่มขึ้นจากความเป็นจริงไม่ใช่รู้แต่ทฤษฎีนะครับรู้เพิ่มขึ้นจากหน้างานความเป็นจริงนะครับท่านก็จะ สูญเสียน้อยโอกาสประสบความสำเร็จก็จะสูงหนึ่งเลยที่จะ กำไรแน่ๆคุณต้องซื้อคอนโดตรงนั้นได้ถูกกว่าราคาตลาดทุกอย่างถ้าคุณซื้อมันถูกกว่าราคาตลาดมันกำไรตั้งแต่เริ่มลงทุนแล้วถ้าคุณเช็คแต่ผมจะไม่ได้บอกหัวข้อเปล่าๆนะครับผมก็แน่วิธีการที่ผมได้ร่ำเรียนมาแล้วก็ไปทำมามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับถูกกว่าราคาตลาดทำยังไงบ้างก็เช็คราคาคอนโดแถวๆนั้นเลยนะครับโดยการสอบถามโครงการสอบถามคอนโดแถวนั้นแล้วก็เปรียบเทียบกันในแอเรียนั้นๆแล้วพอท่านรู้ราคาเนี่ยท่านก็เริ่มต่อรองส่วนข้อต่อรองเป็นยังไงผมก็มีเทคนิคมาเล่าให้ฟังกันคือคนที่มาขายคอนโดท่านเนี่ยเป็นเซลล์โครงการซึ่งเซลล์หรือโครงการก็อยากขายได้แต่ถ้าคอนโดนั้นช่วงนั้นเนี่ยคนมาซื้อเยอะๆท่านก็จะต่อรองราคายากหน่อยนะครับแต่ถ้าช่วงนั้นเนี่ยคอนโดเนี่ย ไม่ได้เป็นช่วงที่คนรู้จักหรือเป็นที่ซื้อกันเยอะมากเนี่ย เซลล์เนี่ยเวลาอยากขายได้เนี่ยเขาก็จะไปขอโปรโมชั่นพิเศษจากผู้จัดการเพื่อให้มันมียอดขายนะครับพอเขามียอดขายเขาก็จะไม่โดนด่านะครับผู้จัดการก็จะไม่โดนผู้บริหารด่าเพราะมันขายได้นะครับแต่จะน้อยจะมากเขาก็ไปคุยกันหลังไมค์โครงการเนี่ยเขาดูแค่ว่าเขาขายได้ก็ happy แล้วนะครับหมายถึงฝ่ายขายนะครับแต่กำไรน้อยกำไรมากเดี๋ยวเขาไปประชุมกันเองอีกทีเพราะนะเพราะนั้นหน้าที่ของท่านต่อให้สุดลดให้สุดแถมให้สุดเท่าที่เซลล์โครงการเขาจะไปขอทำมาให้ท่านได้นะครับดูว่าช่วงนั้นเนี่ยโครงการอาจจะมีการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมคอนโดตรงนั้นดูอยู่แล้วว่ามีส่วนลดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรือแถมอะไรบ้างถ้าเป็นแถมเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็แถมแบบไหนของอะไรนะครับมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับเช็คให้ละเอียดสามเทคนิคนี้ผมชอบใช้นะครับก็หาพันธมิตรนะครับสังเกตนะครับเวลาโครงการเขาจัดเปิดโครงการหรือว่ามีการมาซื้อเนี่ย ผมอ่ะจะชอบไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนโครงการบ่อยๆไปดูไปทำความรู้จักกับเซลล์นะครับแล้วมันจะมีคนมาซื้อ ผมอ่ะก็จะเข้าไปทำความรู้จักกับคนที่เขามาซื้อแถวนั้นนะครับ เหมือนเรารวบรวมพันธมิตรนะครับ เพื่อมีอำนาจไปต่อรองนะครับ พี่เนี่ยเพื่อนเนี่ยมาซื้อกันเนี่ยทีสองสามห้องเลย น้องโอเคไหมเนี่ย ถ้าโปรโมชั่นดีพี่ได้เอาที่นี่ พี่ได้ไม่ต้องไปเลือกฝั่งตรงข้าม คุณก็ใส่มุกไปเลยนะครับ ขายที่สองสามห้องโครงการเขาอยากขายแล้วเขาลดแลกแจกแถมคุณอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็มันเป็นเทคนิคทริคเล็กๆนะครับ ที่ผมคิดขึ้นแล้วก็ใช้นะครับ หาเพื่อนใหม่แถวนั้นเอาเลยดื้อๆนะครับ หรือนะครับประกาศลงใน Facebook ก็ได้ว่าเนี่ยเรากำลังจะมีโครงการที่จะไปซื้อโครงการเนี้ยนะครับ ก็หาพรรคพวก สมัครพรรคพวกนะครับ มาร่วมกันซื้อนะครับ แล้วก็ต่อรองกับทางโครงการขอส่วนลดเยอะๆนะครับ เพื่อมาจะอยู่เองหรือมาลงทุนมันก็เป็นเทคนิคที่ถูกต้องในตั้งแต่เริ่มต้นซื้อแล้วนะครับ ก็ถ้าหาพันธมิตรไม่ได้นะครับ เทคนิคหน้าไม่ได้อย่างผม หรือคุยกับคนไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็มาใช้บริการเราเลยนะครับ ก็คือใช้บริษัทที่มีเป็นบริษัทที่บริหารงานขายโครงการนั้นๆนะครับ บริษัทเหล่านี้นะครับ เจ้าของบริษัทเก่งๆ เขาจะมีอำนาจในการต่อรองโครงการในราคาที่ถูกมากๆ เพราะเขาเทคมาทีหลายๆห้อง แล้วมาขายท่านนะครับ หรือมาขายนักลงทุนที่ อยากลงทุนร่วมกับเรานะครับ แล้วเราก็ช่วยกันบริหารให้มีรายได้ร่วมกัน อันเนี้ยก็บริษัทที่ผมทำอยู่นะครับ เรามีบริการตรงนี้ให้ท่านก็มาพูดมาคุยมาเช็ครายละเอียดกับเราได้ตลอดทุกวันนะครับที่ออฟฟิศของเรานะครับ อื่นๆคือท่านใดมีเทคนิคต่างๆนะครับ ก็ มาโพสต์ไว้ในคอมเมนต์หรือ inbox เพื่อแบ่งปันเพื่อนๆให้รู้จักกันว่าท่านอาจจะมีเทคนิคอื่นๆที่มากกว่านี้นะครับ ก็เราก็มา sharing กันนะครับ